สวัสดีเพื่อนๆผมวันนี้นะครับเราแนะนำสินค้าตัวใหม่ของค่าย D-Link กับตัว Pocket Wi-Fi 6 นั่นเองครับผมเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับเพิ่งวางขายนั่นเองครับใครรอ Pocket Wi-Fi ใส่ซิมย้ำนะครับ Pocket Wi-Fi ใส่ซิม 5G Wi-Fi 6 900 นั่นเองครับผมตัวนี้นะครับในส่วนของชื่อรุ่นนะครับ DLink DWR-U2100 นะครับเพื่อนๆซื้อใต้คลิปนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าเอาไว้ใต้คลิปนั่นเองครับผมในส่วนของตัว speed Wi-Fi 6 นะครับดาวน์โหลดนะครับอยู่ที่2 กิกะบิต per sec ครับอัปโหลดอยู่ที่500 เมกะบิต per sec กันไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นในส่วนของตัวรูปรายละเอียดด้านนี้นั่นเองครับผมสามารถดูกันได้นะครับใส่ซิมได้ทุกเครือข่ายครับผม True dtac AIS NT ย้ำนะครับในส่วนของตัว True และ AIS นะครับ 4G 5G นะครับตัวนี้ใส่ได้หมดเลยแต่แนะนำเพื่อนๆไปเปิดโปรรายเดือนโปร 1,299 บาทเน็ตไม่อั้นไม่ดู speed เอาไปใส่เดี๋ยวผมจะ test speed 5G ให้เพื่อนได้ดูในมือถือเครื่องนี้นั่นเองครับตัว True dtac AIS สามารถเปิด 5G ได้นะครับในส่วนของตัว NT เป็นซิม 4G เท่านั้นนะในส่วนของตัวซิม NT Infinity ต่างๆครับก็ลองดูกันได้นะครับ 4G ก็ขึ้นในส่วนของตัว 4G 5G ไม่ขึ้นนั่นเองครับเอาไปใช้งานนะในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆได้ไปสูงสุดอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์นะครับผมอยู่ได้ประมาณ 10 กว่าชั่วโมงเป็นวันเลยเพื่อนก็แล้วแต่โหลดการใช้งานนั่นเองครับผมในส่วนของจำนวนชั่วโมงนั่นเองครับสามารถต่อมือถือเป็นในส่วนของ power bank ได้ครับสามารถต่อในส่วนของ Type C ออก Type C แล้วเข้า Type C ครับต่อ iPhone นะครับในส่วนของตัว iPad นะครับต่อในส่วนของตัวมือถือทั่วไปคือได้ทุกเครื่องเลยขอให้ต้นทางนะครับพอที่มันเสียบเป็น Type C นะครับผมในส่วนของตัว Pocket ตัวนี้ก็สามารถทำเป็น power bank แบตสำรองได้นั่นเองครับให้ในส่วนของแบตเตอรี่ถึง 6,000 มิลลิแอมป์นะโคตรเยอะเลยนะเยอะกว่ารุ่นอื่นๆนะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับผมในส่วนของตัวรายละเอียดนะครับหน้าจอเป็น LED แบบ touch screen ครับเราสามารถที่จะไปจิ้มตรง touch screen นะครับจะดู Wi-Fi Password ได้ที่หน้าจอเลยนะครับอันนี้ดูง่ายๆเลยนะครับผมตัวเครื่องสวยดีไซน์ใหม่นะครับผมน่าใช้นั่นเองครับผมใครที่กำลังมองหาอยู่ครับผมก็สามารถกดแล้วไปใช้งานกันได้นะครับผมตัวนี้นะครับประกันศูนย์ไทยเลยนะครับผมของใหม่ล่าสุดเน็ตแรงเร็วนะครับเดี๋ยวผมจะ test ในส่วนของตัว speed ให้เพื่อนได้ชมกันนะครับว่าในส่วนของตัว speed test นะครับ 5G เนี่ยมันแรงไหมนะครับผมตัว 5G แรงอยู่แล้วเพื่อนๆก็แล้วแต่พื้นที่นะครับบางพื้นที่ก็100 เมก200 เมก300 เมก500 600 เมกอาจจะมีให้เห็นนะครับอย่างผมเพื่อนๆเห็นไหมเป็นตัว 5G นะครับ ตัวนี้เป็นซิมแบบ Unlimited ของค่าย True นะครับ ตัวนี้นะ ใส่ตัวเราเตอร์ 5G อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิด Pocket Wi-Fi ตัว 5G ก็แรงเร็วระดับแบบนี้เลยนะครับ จุดที่ผมอยู่ที่ 325 เมกะบิต per sec ครับ เห็นไหม เอาไว้ดาวน์โหลดไฟล์เกม เอาไว้ดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอนะครับ ผ่านเว็บไซต์ที่ไม่ได้เว็บ BitTorrent นะครับ อย่าลืมนะ สามารถดาวน์โหลดได้หมดเลยผ่านคลาวด์ต่างๆครับ เอาไว้ดูหนังฟังเพลงนะครับ ไลฟ์สดนอกสถานที่ ใครที่เป็นแบบไกด์ทัวร์ต่างๆครับ ต้องการเน็ตที่เร็วแรงครับผมเป็นแบบพิเศษหน่อยนะครับ พวก VIP นะครับ เราก็สามารถสั่งซื้อตัว Pocket Wi-Fi 5G ตัวนี้นะครับผม เอาไปใส่ซิมมือถือครับ ซิมเดียวเพื่อนๆ ซื้อไปซิมเดียว True dtac AIS นะครับผมแล้วแต่เลยนะครับ Pro 5G Unlimited ครับ 1,299 ต่อเดือนเปิดที่ศูนย์ เอาไปใส่เจ้าตัว Pocket ตัวนี้ครับ เปิดใช้งานได้เลยเพื่อนๆ ก็ใช้งานยาวๆเลยครับผมเกือบเกือบวันนะครับ แบตเตอรี่ให้ไปสูงสุดอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมนะครับ เป็น Wi-Fi 6 900 นั่นเองครับ เป็นมาตรฐานใหม่ล่าสุดของปีนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวขาดาวน์โหลดนะครับสูงสุดอยู่ที่2 กิกะบิต per sec นะครับ อัปโหลดอยู่ที่สูงสุดนะครับ 500 เมกะบิต per sec แล้วแต่หน้างานนะครับว่าสัญญาณจะแรงได้แค่ไหนนะครับ อย่างจุดที่ผมอยู่นะครับ speed อยู่ที่ 325 เมกะบิต per sec ขาดาวน์โหลดครับ อัปโหลดอยู่ที่ 56.1 เมกะบิต per sec เห็นไหมแรงๆ เร็วๆ แบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะสั่งซื้อนะครับ ในส่วนของตัวซิมเทพเอาไปลองก่อนก็ได้ ซื้อตัว Pocket Wi-Fi ไปด้วยนะครับผม ถ้าเกิดค่ายไหนนะครับแรงเราก็ไปเปิดที่ศูนย์นะครับ ใช้ค่ายนั้นแบบโปร Unlimited 1,299 บาท นั่นเองครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยสำหรับสินค้ารุ่นใหม่ Pocket Wi-Fi 6 ของทาง D-Link รุ่น DWR-U2100 5G นั่นเองครับผม ใครที่สนใจจะสั่งซื้อ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิปนี้เพื่อนๆตามเข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยครับ มีเก็บเงินปลายทางไม่เกิน 2-3 วัน นั่นเองครับผมก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า แนะนำสินค้าใหม่ๆ สินค้าดีๆ เกี่ยวกับตัวเราเตอร์ Pocket Wi-Fi ตัวซิมอินเทอร์เน็ตโปรไหนดีนะครับ เดี๋ยวเราเจอคลิปหน้าครับ